เท่า
ไปนอนไปเลย เข้าไปแม็ก
เท่า
ไปแล้ว
เท่า
สวยมากวัน
ลูกออก7 6
อัดมาอัดมา
7
บิ๊กมันตัดยอดมัน อยู่แล้วอยู่แล้ว เตะ
6
แม่นอยู่เก่งเขา
เสียผู้เล่นถูกตะข่าย9 6
ต่อสองต่อสองแล้วสองต่อแล้ว ไป สูงนะบล็อกสูงบล็อกสูง เอาไม่นี่
6 9
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ถอยถอยอย่าบล็อก
6 9
เดี๋ยวไปเร็ว
6
ไป400นี่ดูแต้มของ
9 7 9 7
ต่อสามเลย สูงสูง
7 9 ลูกออก9 7
โปรแกรม
7 9 10-7 10 7
คู่นี้ได้เสีย หมื่นนะครับ เป็นคู่เอกรายการของสนามอมรชัยศรีนะครับ
7-10 8-10 9-10 10 เท่า
เขาขอไปเบิ่งของอีนั่นตัวน่ะ มันต้องสั่งของเขาก่อน เราบอกซื้อของเขาว่า
นี่
11-10
ไอ้นั่นมันซื้อเขาเขาก็ตั้งซื้อของเขาตีหลับไป
11
ซื้อห้องอ่ะ
หัวคอป่ะ
เออ ว่านเขาไปทางใดล่ะ
11-12
เขาอะไรคือเขา
งง
ไม่ได้เตะเอง 12
ยังมาคือเป็นอย่างนี้
12 12-11
ถ่ายวิดีโออยู่
11
เอานะครับมาดูวัดเสิร์ฟครับ
11 3-11
โอ้น่าเสียดายนะครับวัดรู้สึกว่าใกล้ไหมเมื่อกี้
ได้แต้มเดียวเกมของพรที่หนึ่งนะครับ 14-11 14
สำหรับวิทย์แทงน้ำครับ ตามอยู่ครับ 11-14 ครับ ครับ โอ้โหเต็มเหนียว มาลุ้นนะครับวิทย์จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับ โอ้โห เกมนะครับผมวิทย์นะครับคว้าชัยครับผม โอ้โห